สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ story ไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้อากาศดีเหมาะกับการปลูกต้นไม้มากๆเลยค่ะ วันนี้กบมีต้นไม้ตระกูลพลูมาฝากนะคะ แต่ละต้นแข็งแรงทนทานเลี้ยงง่ายดูแลไม่ยากค่ะ จะปลูกนอกบ้านหรือในบ้านก็ดีนะคะ ที่สำคัญใบสวยสีสดใสแถมยังฟอกอากาศให้เราอีกด้วยค่ะ วันนี้กบก็จะพามารู้จักกับพลูต่างๆที่หาซื้อง่ายและราคาย่อมเยานะคะ เราก็มาเริ่มต้นกันด้วยพลูงาช้างค่ะ พลูงาช้างเป็นไม้อิงอาศัยมาพร้อมกับลำต้นสีเขียวและใบทรงรูปหัวใจ มีสีขาวและก็สีเขียวสลับกันนะคะ เป็นลวดลายที่น่ารักเลยทีเดียว สามารถขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ ชอบดินร่วนนะคะ หนามปานกลางและชอบแดดรำไรค่ะต้นถัดมาก็จะเป็นพลูปีกนกนะคะ หลายคนรู้จักกันในชื่อของพลูใบย่นค่ะ เป็นไม้เลื้อยที่มาพร้อมกับลำต้นทรงกระบอกขนาดเล็ก มีรากตามข้อปล้องค่ะ แผ่นใบหนาสามารถมองเห็นเส้นบนใบได้ชัดเจนค่ะ นิยมขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ โตได้ดีในดินทั่วไปนะคะ ต้องการน้ำมากและแสงแดดรำไรค่ะ ต้นถัดมาเป็นพลูฉลุค่ะ พลูฉลุเป็นไม้เนื้ออ่อนที่มีลำต้นเลื้อยตามพื้นดินนะคะ หรือว่าใช้เป็นหลักให้เขายึดเกาะก็ได้ค่ะใบเป็นทรงรีเรียวแหลม โคนมนนะคะ ส่วนใบก็จะมีรูเว้าแหว่งสลับกันไปนะคะ ทำให้เกิดความน่ารักอีกแบบหนึ่งค่ะ พลูฉลุนี้ชอบแดดรำไรค่ะ และต้องการความชื้นสูงนะคะ การปลูกขยายพันธุ์ก็คือการปักชำเช่นเดียวกันค่ะ ต้นถัดมาก็จะเป็นต้นพลูทองนะคะ หรือราชินีสีทอง เป็นไม้เลื้อยอายุหลายปีค่ะ ดอกออกเป็นช่อนะคะ เมื่อต้นสมบูรณ์ อันนี้ต้นนี้กบก็ตัดออกมาจากต้นแม่นะคะ เพื่อให้รากงอกแล้วก็ไปปักชำ จะปักชำรวมกับต้นพลูงาช้างนะคะ ต้นพลูทองนอกจากจะมีความสวยงามแล้ว ยังแฝงมากับคุณสมบัติพิเศษ คือการดูดซับสารพิษอีกด้วยค่ะ การขยายพันธุ์ก็ขยายด้วยการปักชำ ชอบดินร่วนซุย ชอบน้ำ เช่นกันค่ะ ถัดมาก็จะเป็นต้นพลูด่างนะคะ เป็นไม้ตัวสุดท้ายที่จะแนะนำในวันนี้ค่ะ พลูด่างเป็นไม้เลื้อยลำต้นมนมาพร้อมกับรากอากาศนะคะ ส่วนใบทรงรูปหัวใจค่ะ ปลูกใส่กระถางหรือแจกันก็ได้นะคะ ทนโรคทนแมลงขยายพันธุ์ด้วยการปักชำค่ะ สำหรับคลิปนี้กบก็จะพามาปิดท้ายด้วยการพามาดูต้นพลูยักษ์นะคะ อันนี้พลูยักษ์ต้นที่หน้าบ้านนะคะ เป็นต้นของเพื่อนบ้านค่ะ กบก็ได้ขอกิ่งเขามาขยายพันธุ์นะคะ ใบใหญ่มากๆ อันนี้แค่ใบเดียวนะคะ ถ้าเกิดใครหาซื้อมาปลูก ก็มีความร่มรื่นสดชื่นแล้วก็ ร่มเย็นมากค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่อากาศเย็นออกมาเลยเนาะ ช่วยฟอกอากาศได้ดีมากค่ะ อันนี้จะเป็นใบอ่อนค่ะแล้วนะคะ อยู่กับต้นวาสนา ดูลำต้นนะคะ เนี่ยใหญ่มาก ไอเห็นกิ่งเขียวๆเนี่ย ที่พันอยู่รอบๆเนี่ยค่ะ ก็คือต้นของพลูยักษ์นะคะ ดูใบของเขานะคะ กบชื่นชอบมากๆค่ะ กำลังจะหาที่ให้เขาอยู่นะคะ ใบบนนี่ใบอ่อนนะคะ แค่ใบอ่อนก็ใหญ่มากแล้ว นี่ดูใบนะคะ คือบ้านกบเป็นดาดฟ้าเนาะ ก็อยากจะเอาขึ้นไปปลูกค่ะ น่าจะร่มเย็นน่าดู ก็คลิปนี้ก็จบกันไปด้วยพลูยักษ์นะคะ พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ